เพิ่มช่องทาง SME Fair จังหวัดสงขลานะคะปีงบประมาณ 2567 ค่ะ ดิฉันจะขอกล่าวถึงภาพรวมและก็วัตถุประสงค์ของโครงการนะคะที่มาของโครงการนี้ก็คือสืบเนื่องมาตั้งแต่ปี 2562 นะคะที่เกิดโรคระบาดโควิดอย่างรุนแรงขึ้นในช่วงนั้นนะคะต่อมาจนถึงประมาณปี 65 นะคะ ส่งผลทำให้เกิด ภาพรวมมีผลกระทบต่อภาพรวมนะคะแล้วก็ส่งผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจเป็นอย่างมากนะคะโดยเฉพาะทางด้านพาณิชยกรรมอุตสาหกรรมนะคะและทางด้านการเกษตรการค้าการลงทุนนะคะโดยเฉพาะผู้ประกอบการ SME เนี่ยค่ะเป็นสำคัญยิ่งก็คือ มีผลได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากนะคะในช่วงนั้นเนื่องจากว่า ไม่สามารถที่จะค้าขายได้แล้วก็ทางนักท่องเที่ยวก็ไม่สามารถเข้ามาในพื้นที่บ้านเราได้นะคะแต่พอต่อมานะคะ ผู้ประกอบการ SME นะคะก็ได้มีช่องทางในลักษณะที่ว่าธุรกิจนะคะที่มีหน้าร้านที่ขายทางหน้าร้านนะคะก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปขายทางออนไลน์ได้ก็พอจะได้ดีขึ้นนะคะหลังจากนั้นนะคะทางหอการค้าจังหวัดสงขลานะคะในฐานะองค์กรภาคเอกชนของจังหวัดสงขลาเรานะคะก็ได้ของงบประมาณผ่านมาทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลานะคะทีนี้ทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลาก็ของบประมาณไปยังจังหวัดนะคะซึ่งเป็นงบประมาณตามแผนพัฒนาจังหวัดปี 2567 นะคะทีนี้ได้งบประมาณมาทางหอการค้าก็เพื่อที่จะนำมาช่วยเหลือนะคะให้กับผู้ประกอบการ SME นะคะที่ได้รับผลกระทบต่อเนื่องมานะคะจึงทำให้เกิดโครงการเพิ่มช่องทาง SME Fair จังหวัดสงขลา 2567 ขึ้นมาในวันนี้นะคะสำหรับกิจกรรมหลักๆนะคะก็จะมี 3 กิจกรรมก็คือในเรื่องการอบรมสัมมนานะคะสำหรับโครงการนี้แล้วก็ในเรื่องการเจรจาธุรกิจค่ะแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้านะคะ สำหรับวัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะคะก็เพื่อประการแรกนะคะก็เพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพให้กับผู้ประกอบการ SME ในจังหวัดสงขลาของเรานะคะเพื่อให้ความรู้ในเรื่องการบริหารจัดการธุรกิจค่ะในเรื่อง ความรู้ในเรื่องการนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้นะคะในเรื่องช่องทางการตลาดแล้วก็ในเรื่องโลจิสติกส์นะคะส่วนประเด็นที่2นะคะก็คือเพื่อในเรื่องการเตรียมความพร้อมนะคะในการปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการค้าการลงทุนหลังจากที่ภาวะโควิด ได้หายไปแล้วนะคะส่วนในประเด็นที่3นะคะก็เพื่อเป็นการส่งเสริมการค้าการลงทุนแล้วก็ กระตุ้นเศรษฐกิจนะคะเพื่อให้เกิดพันธมิตรทางการค้าจากกิจกรรมการเจรจาธุรกิจนะคะส่วนประเด็นสุดท้ายนะคะก็คือเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับผู้ประกอบการ SME นะคะได้รู้จักปรับตัวและก็มีช่องทางในการจำหน่ายสินค้าค่ะสำหรับกลุ่มเป้าหมายนะคะในโครงการนี้นะคะก็คือจะเป็นผู้ประกอบการ SME ในจังหวัดสงขลานะคะไม่ว่าทั้งภาคพาณิชยกรรมเกษตรกรรมอุตสาหกรรมผู้ประกอบการ OTOP นะคะรวมทั้งหมดเลยเป็นผู้ประกอบการ SME ในจังหวัดสงขลานะคะสำหรับกิจกรรมที่ได้ดำเนินการมาแล้วนะคะในโครงการนี้ที่ได้พูดไปตอนต้นว่ามี3กิจกรรมกิจกรรมที่ได้ดำเนินการไปแล้วก็คือในเรื่องการอบรมสัมมนานะคะทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดได้จัดไปแล้วนะคะเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2567 ค่ะที่โรงแรมบุรีศรีภูนะคะมีผู้เข้าร่วมอบรมประมาณ 100 รายนะคะสำหรับหัวข้อเรื่องในการอบรมก็คือหัวข้อเรื่องการตลาดออนไลน์นะคะกับความท้าทายทางเศรษฐกิจปรับตัวอย่างไรให้อยู่รอดกับเศรษฐกิจในปัจจุบันได้นะคะสำหรับกิจกรรมที่2ก็คือกิจกรรมการเจรจาธุรกิจค่ะซึ่งทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลาร่วมกับทางหอการค้านะคะก็จะได้กำหนดจัดการเจรจาธุรกิจขึ้นนะคะในวันที่ 18 กรกฎาคมนี้นะคะที่ ศูนย์การค้าโทษทีค่ะที่โรงแรมนะคะโรงแรมลีการ์เด้น แห่งนี้นะคะซึ่งจะมีผู้ซื้อนะคะจำนวน 30 รายเป็นผู้ซื้อในประเทศของเราเนี่ยนะคะ 20 รายแล้วก็อีก 10 รายก็เป็นผู้ซื้อมาจากต่างประเทศค่ะมาจากทางกัมพูชาทางมาเลเซียนะคะซึ่งจะมาจับคู่เจรจานักธุรกิจกับคู่ เจรจาธุรกิจกับนักธุรกิจของไทยเราจำนวน 70 รายซึ่งเป็นผู้ประกอบการ SME ในจังหวัดสงขลาของเรานะคะส่วนกิจกรรมที่ 3 ก็เป็นกิจกรรมการแสดงและจำหน่ายสินค้านะคะก็จะมีการจัดการแสดงและจำหน่ายสินค้าในวันที่ 19 ถึง 21 กรกฎาคมนี้ต่อเนื่องไปเลยนะคะณ ลานจอดรถหน้าห้างบิ๊กซีหาดใหญ่นะคะซึ่งตรงนั้นเราจะจัด100 บูธนะคะซึ่งก็มีทั้งหมวดอาหารเครื่องดื่มเครื่องใช้เครื่องประดับสมุนไพรและก็ความงามนะคะตรงนี้คิดว่าถ้าหากว่าโครงการนี้นะคะเราจัดได้สำเร็จตามกิจกรรมทั้ง3กิจกรรมดังกล่าวที่ผ่านมานะคะที่ได้กล่าวมาแล้วก็คิดว่าสิ่งที่คาดว่าจะได้รับจะทำให้เกิดผู้เจรจานะคะทางธุรกิจไม่น้อยกว่า 30 คู่นะคะซึ่งมูลค่านะคะก็จะตามมาทำให้ผู้ประกอบการ SME ในพื้นที่จังหวัดสงขลาของเราก็ได้มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็อีกประการหนึ่งก็เป็นการกระตุ้นแล้วก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดสงขลาของเราให้ดีขึ้นนะคะแล้วก็ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะขอบพระคุณค่ะ